แพท พาวเวอร์แพท เซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยการปล่อยซิงเกิลใหม่ที่เจ้าตัวจัดเต็ม ทั้งโชว์สกิลร้อง ลงมือถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ตัดต่อด้วยตัวเอง โดยการกลับมาในครั้งนี้เจ้าตัวมาในแนวเพลง City Pop โดยหยิบเอาเรื่องราวความรักของหลานชายที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น กับรักแรกที่ไม่คาดหวังอะไร แค่ได้เห็นเขาไกลๆ ก็มีความสุขแล้ว โดยหนุ่มแพทบอกว่าการทำเพลงในครั้งนี้เจ้าตัวฉีกออกจากกรอบเดิมๆที่เคยทำมาแบบสุดๆ โดยแฟนๆ จะได้ชมแล้วก็ฟังผลงานทั้งหมดของหนุ่มแพทได้ กับเพลงคิดไม่ซื่อ ที่เป็นอีกหนึ่งผลงานของเจ้าตัวที่ภูมิใจนำเสนอให้แฟนๆ ได้ฟังกันค่ะ
หนึ่งสองสาม
กล้องนี้หน่อยนะครับ
โอเค
หนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองขอบคุณครับ
ฝากให้ทุกคนนะครับช่วย สนับสนุนแล้วก็ติดตามนะครับกับซิงเกิลใหม่ของผมด้วยนะครับชื่อเพลงว่าคิดไม่ซื่อนะครับผมก็เป็นอีกแนวเพลงใหม่ๆนะครับที่ฉีกจากรูปแบบเดิมๆนะครับในแนว City Pop นะครับผมก็ เป็นเพลงที่ฟังง่ายฟังสบายนะครับฟังในทุกโอกาสนะครับสำหรับใครที่อาจจะเคยมีประสบการณ์ชีวิตเกี่ยวกับการแอบรักเพื่อนนะฮะแอบรักเพื่อนในช่วงม.ปลายม.ต้นนะครับช่วงขาสั้นนะครับผมก็จะเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนเนี่ยนึกย้อนนะครับไปถึงในช่วงวันวานนะครับกับกลุ่มเพื่อนนะครับก็เป็นความรู้สึกดีๆนะครับที่เราอยากจะถ่ายทอดออกมาในเพลงเพลงนี้ด้วยทำเองนะครับแทบทุกขั้นตอนเลยนะครับผม ตอนที่เราเริ่มคิดคอนเซปต์นะก็มีการปรึกษากับเจี๊ยบนะครับมือกลอง Power Pad ในเรื่องของคอนเซปต์เพลงที่แตกต่างไปนะครับหลายคนอาจจะทราบว่านะครับว่า ส่วนมากนะครับผลงานของเราเนี่ยก็จะเป็นแนวป๊อปร็อกแนวร็อกต่างๆนะครับเราก็ได้มีการเปลี่ยนนะแนวเพลงนะครับให้ฟังง่ายฟังสบายฟังได้ทุกโอกาสมากขึ้นแนว City Pop เนี่ยก็เป็นเหมือนกับ J-Pop ในยุค แปดสิบ นั่นแหละครับผมก็คือ เป็นแนวที่ได้รับความนิยมมากในยุคนั้นนะครับก็ผมเองก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเพราะคุณพ่อเป็นคนชอบฟังเพลงนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยผมสังเกตว่ามีศิลปินทั้งไทยทั้งเทศหลายท่านนะครับก็ได้หยิบยก sound ในยุค แปดสิบ เนี่ยกลับมาทำค่อนข้างเยอะเราก็รู้สึก ผูกพันแล้วก็ชอบกับสไตล์เพลงนี้ก็เลยลองทำดูนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากชีวิตของหลานชายนะครับผมในเรื่องของการเขียนเนื้อร้องด้วยเพราะว่าหลานชายเนี่ยอยู่ในช่วงของวัยเรียนมัธยมพอดี
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ